สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับช่องสาวสุรินทร์กินเที่ยวเนาะค่ะวันนี้ตำแตงพี่น้อง ตำแตงกินกับอัน ขาไก่ทอดเนาะค่ะแล้วก็มีแคบหมู มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน อืมพี่น้อง ใส่พริกแห้งเด้อค่ะมันเลยบ่อันแดงปานใดแต่ว่าเผ็ดอยู่เด้อค่ะ อืม นัว อืม แซ่บ อืมพี่น้อง กรอบ อร่อย อืม อืมค่ะ ทำยังไงผัดแซ่บ อืม ขาไก่ อวบอวบ อืม แซ่บ เนาะ แซ่บเนาะ แฮน อืม ครับ อืม ให้ผู้ใดมากินคือกันบ่ค่ะ แซ่บ มักแท้ <laughs> โครงไก่กับมักเด้อค่ะ มากินตำบักหุ่งเข้ากัน อืม จ้ะ อืม แคบหมู อืม แซ่บ เอาตำหมักแตงลงไป อืม คลิปนี้ก็แบบสนุกแล้วค่ะเนาะเอาพอกันไหมจ้า